3ตัวแยกเน้นใส่หนักเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้นะครับของบาสเทพบอลก็ win 2 fail 1นะครับแอตเลติโกมาดริดกับโอลิมปิกมาร์เซย์ก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับส่วนที่มีหลุดไปตัวเดียวคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผลโดยรวมเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับยังบวกบวกบวกกันอยู่ใครที่ตามไปขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับวันนี้สวัสดีวันที่ 21 ตุลาคม 2567 กันด้วยนะครับวันนี้วันจันทร์บอลอาจจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับแต่3ตัวไปแยกเน้นเหมือนเดิมบาสเทพบอลก็จัดมาให้เหมือนเดิมครับถึงน้อยแต่ 100% นะครับวันนี้คัดมาให้เหมือนเดิมนะครับจะให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมไหนบ้างนั้นนะครับรับชมกันได้เลยครับคู่แรกนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านพบกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบต่างประเทศมองฟอเรสต์ได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในหนล่าสุดนะครับปีที่แล้วบ้านฟอเรสต์เสมอ 1-1 บ้านคริสตัลพาเลซเสมอ 0-0 เช่นเดียวกันนะครับฟอร์มนัดหลังก่อนเบรกทีมชาติไปของทั้งคู่นะครับฟอเรสต์ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซเอาชนะคู่แข่ง1นะครับเสมอ 2 แพ้ 2 นะครับก็ถือว่าฟอร์มพอๆกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ความพร้อมของทีมครับก็ทางด้านของฟอเรสจะมีตัวเจ็บครับเจมส์บอร์ดเพานะครับเป็นตัวแบนครับเจมส์บอร์ดเพาส่วนตัวเจ็บนั้นดานิโลนะครับอิบราฮิมซองกาเล่ครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้น นูโน่พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซครับวันนี้ตัวแบนไม่มีครับแต่จะมีตัวเจ็บนะครับอย่างผู้รักษาประตูแมทธิวเทอร์เนอร์ที่มีการบาดเจ็บครับกองหลังก็ชาดีลีอัตนะครับริชาร์ดนะครับดานิเอลมุนยอสครับที่มีการบาดเจ็บส่วนกองหน้าอย่างมาเตอุสฟังซ่าก็เจ็บอยู่นะครับนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับความเห็นของบาสเทพบอลนะครับและทีมที่อยากให้เลือกเชียร์วันนี้นะครับ อยากให้เลือกเชียร์เป็นทางด้านของมองบนเต็มเวลานะครับคู่นี้รักพี่เสียดายน้องครับถึงเคยเจอกันมาอาจจะทำสกอร์ไม่สูงก็จริงแต่ผมคิดว่าเป็นบอล Monday Night คืนนี้มันแน่นอนครับแล้วก็ต้องการชัยชนะทั้งคู่อย่างน้อยๆพวกเขามาเปิดเกมรุกทั้งคู่แน่นอนครับวันนี้อย่างน้อยๆ3ประตูทำรวมกันมีแน่นอนครับเลือกเชียร์มองบนไว้ก่อนนะครับคู่นี้ คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกลาลีก้าของสเปนนะครับเป็นทางด้านของบาเลนเซียครับจะเปิดบ้านพบกับลาสพามัสครับก่อนเกมบาเลนเซียอันดับ 19ลาสพามัสอันดับ 20 นะครับผีเน่าลงผุเจอกันนะครับค่ำคืนวันนี้คิกออฟตี 2นะครับความได้เปรียบต่างประเทศมองบาเลนเซียได้เปรียบนะครับต้องบังคับชนะเท่านั้นนะครับกองเชียร์ถึงจะได้เฮครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดบ้านลาสพามัสชนะ 2-0 นะครับสำหรับลาสพามัสส่วนบ้านบาเลนเซียบาเลนเซียก็ชนะ 1-0 นะครับในบ้านของบาเลนเซียครับคู่นี้ ก่อนเกมครับฟอร์ม5นัดหลังสุดก่อนเบรกทีมชาติไปครับบาเลนเซียชนะ1เสมอ2แพ้2ครับส่วนลาพามัสนะครับ5เกมหลังแย่มากครับไม่ชนะใครแพ้ถึง4เสมอ1นะครับส่วนความพร้อมวันนี้ก็ขาดตัวเดิมๆครับที่เจ็บอยู่แล้วลาฟาเมียนะครับโดมินิกนะครับมุตตาเดกาบี้ครับของบาเลนเซียที่มีอาการบาดเจ็บส่วนลาพามัสก็เจ็บเหมือนกันนะครับเยสเปอร์ซิเลนเซนที่มีการบาดเจ็บครับผู้รักษาประตูส่วนกองหลังมาวินปาร์คนะครับกองหน้าก็ซานโดลามิเนสมีการบาดเจ็บนอกนั้นพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับวันนี้สิ่งที่ให้เลือกเชียร์นะครับที่บาสเทพบอล อยากวางแนวทางไว้ให้คือเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยครับกับฟอร์มในบ้านของตัวเองยังมีดีอยู่สำหรับบาเลนเซียวันนี้เลือกเชียร์เขาอย่างน้อยๆจะมี1ประตูนะครับเลือกเชียร์บาเลนเซียไม่มีผิดหวังครับคู่ที่3นะครับไปกันที่ศึกสวีเดนออสเวนคามกันบ้างนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับโกเตบอกจะเปิดบ้านพบกับ AIK โซนาครับก่อนเกมโกเตบอกอันดับ11โซนาอันดับ4ในตารางของลีกเขานะครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน10นาทีเขาได้เปรียบต่างประเทศมองโซน่าบุกได้เปรียบนิดๆนะครับเหลื่อมนิดๆคู่นี้เคยเจอกันมาในหนล่าสุดเป็นบ้านโซน่าโซน่าชนะ 5-2 ครับบ้านโกเตเบิร์กเสมอกันมา1-1ครับผลงาน5นัดหลังของทั้งคู่นะครับโกเตเบิร์กชนะ2เสมอ3ครับไม่แพ้ใครใน5เกมหลังสุดครับส่วน AIK ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับก็ช่วงหลัง2เกมแพ้รวดครับส่วน3เกมก่อนหน้าเอาชนะมา3เกมรวดเหมือนกันก็ถือว่าฟอร์ม drop ลงมานิดหน่อยนะครับสำหรับ AIK โซนาครับความพร้อมวันนี้ทั้งคู่จะไม่มีตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับความเห็นหรือแนวทางของบาสเทพบอลวันนี้อยากให้เลือกเชียร์ทางด้านของทีมเยือนอย่าง AIK โซนานะครับโกเตเบิร์กเล่นในบ้านก็จริงได้เปรียบเสียงเชียร์ก็จริงนะครับแต่ถ้าวัดตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วชั่วโมงนี้ ทางด้านของโซน่าดีกว่านะครับบทกันไปบทกันมาผมคิดว่าเข้าทางโซน่านะครับวันนี้เลือกเชียร์โซน่าครับทีมเยือนจะไม่มีผิดหวังครับสรุป3ตัวที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ของบาสเทพบอลนะครับเลือกเชียร์ทางด้านของมองบนคู่ฟอเรสนะครับหน้าบ้านบาเลนเซียนะครับแล้วก็ทีมเยือนอย่าง AIK โซน่านะครับไม่มีผิดหวังครับวันนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับครอบครัวบาสเทพบอลนะครับครอบครัวนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆร่วมพูดคุยกันได้นะครับวันนี้คลิปนี้บาสเทพบอลต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ